ในคลิปนี้นะคะจะเป็นการหาค่าอินทิกรัลของฟังก์ชันตรีโกณมิติค่ะ การอินทิเกรตตรีโกณมิตินะคะ สูตรที่เราจะใช้ก็คือสูตรที่6ถึง14นะคะ วิธีการดูสูตรก็คือ ถ้าเกิดว่าโจทย์ถามหาตัวไหน เราจะไปดูฝั่งซ้ายของเครื่องหมายเท่ากับนะคะ อย่างเช่น ถ้าเกิดโจทย์ถามหาอินทิเกรต sec กำลัง2 u du เราก็จะไปใช้สูตรที่ 9 นะคะ เพราะว่าตรงกับฝั่งซ้ายของเครื่องหมายเท่ากับพอดี ถ้าเกิดว่าเราเจออินทิเกรต cot u du เราก็ต้องไปใช้สูตรที่ 12 นะคะ เพราะนั้นวิธีการดูสูตรก็จะลักษณะนี้ ลองไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างแรก อินทิเกรต sec 3x tan 3x dx เพราะฉะนั้นสูตรนี้จะไปตรงกับสูตรที่ 11 ก็จะเป็นอินทิเกรต sec u tan u du นะคะ มีค่าเท่ากับ sec u บวก c เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเลือกสูตรได้แล้ว เราจะเห็นว่า u ของข้อนี้คือ 3x เมื่อกำหนด u เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะทำการ diff u นะคะ diff u diff 3x ได้ 3 diff แล้วย้ายข้างให้เหลือ dx ตัวเดียว ก็ du ส่วน 3 เท่ากับ dx หลังจากนั้นเราจะเอาไปแทนค่านะคะ ก็จะได้กลายเป็น อินทิเกรต sec u tan u ส่วน dx จะมีค่าเท่ากับ du ส่วน 3 ค่าคงที่หรือตัวเลขที่เราจะดึงออกไปข้างหน้าเครื่องหมายอินทิเกรตก็คือ1ส่วน 3 แล้วก็อินทิเกรต sec u tan u du ซึ่งจะตรงกับสูตรพอดีนะคะ หลังจากนั้นเมื่อตรงกับสูตรแล้ว เราก็เปลี่ยนเป็นฝั่งขวาของเครื่องหมายเท่ากับตามสูตรนะคะ ก็จะได้กลายเป็น1ส่วน 3 อยู่หน้าเครื่องหมายอินทิเกรตยังอยู่เหมือนเดิม ฝั่งขวาของเครื่องหมายเท่ากับในสูตรนะคะ จะเป็น sec u บวก c แล้วเราก็แทนค่ากลับว่า u ของเราคืออะไร ซึ่งในข้อนี้ u ของเราคือ 3x ก็จะได้คำตอบคือ1ส่วน 3 sec 3x บวก c ค่ะ ก็จะได้คำตอบเท่านี้ ลองไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ตัวอย่างสูตรที่ 10 นะคะ สูตรที่ 10 ก็คือ อินทิเกรต โคเซกกำลัง 2u du มีค่าเท่ากับลบ cot u บวก c เมื่อเราเลือกสูตรได้แล้วเราจะเห็นว่า u ก็คือ 2x u เท่ากับ 2x เมื่อกำหนด u เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะ diff u นะคะ ก็ diff u diff 2x ได้ 2 ย้ายข้างนะคะ กลายเป็น du ส่วน 2 เท่ากับ dx แล้วเราจะไปแทนค่าในโจทย์นะคะ ก็จะกลายเป็น อินทิเกรต โคเซกกำลัง 2 2x คือ u ก็กลายเป็น u ส่วน dx มีค่าเท่ากับ du ส่วน 2 เพราะฉะนั้นก็กลายเป็น du ส่วน 2 นะคะ ตัวเลขหรือค่าคงที่ที่เราจะดึงไปข้างหน้าเครื่องหมายอินทิเกรตก็คือ 1 ส่วน 2 ก็กลายเป็น 1 ส่วน 2 อินทิเกรตโคเซกกำลัง 2u du เมื่อตรงกับสูตรแล้ว เราก็เปลี่ยนไปเป็นฝั่งขวาของเครื่องหมายเท่ากับ ก็จะได้กลายเป็น 1 ส่วน 2 ลบ cot u บวก 4 นะคะ แทนค่ากลับไป u ของเราคือ 2x ลบไปคูณบวกที่มันเป็น 1 ส่วน 2 นะคะ ก็จะได้กลายเป็นลบ 1 ส่วน 2 cot 2x บวก 4 ก็เสร็จนะคะ